영원한 밤 창문 없는 방에 우릴 가둔 love. What can we say?
นี่เป็นการเรียนภาษาของแบมนะคะ Breaking English วันที่สองนะคะทุกคน นี่ เรียนในออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยจ้า นะคะ นี่นะคะแบมได้เรียนไปหนึ่งวันแล้ว เพิ่งเริ่มนิดเดียวเองอะแล้วก็ไปเรียนทันทีนะคะ อย่างแรกเดี๋ยวแบมจะใช้เจ้าตัวนี้เนาะในการเสียบนะคะ เพื่อฟังเสียงให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าถ้าเราฟังแบบกับคอมเปิดๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แล้วก็พยายามออกเสียงตามเนาะ โอเค ไปเริ่มกันเลย เราจะเริ่มที่อันแรกเลยนะคะ เปิดมาอย่างนี้เราเจอหน้าที่สองนะคะ ก็คืออันนี้เป็นหน้าสุดท้ายนะคะ เราจะเรียนทั้งหมดนี่นะคะ ในวันนี้ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ ที่เขาให้มานะคะ เวลาที่มันเรียนเนี่ยมันจะอ่านตามในนี้ไปด้วยนะ เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราเวลาเจอภาษาพวกนี้เราจะได้แบบรู้เรื่องนะคะ ตอนนี้แบมเรียนของวันที่สองจบแล้วนะคะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยว่าง่วงมากค่ะ เพราะว่าแบมชอบใช้เวลาในการเรียนเป็นเรียนตอนกลางคืนเนาะ มันก็ทำให้ง่วงนะคะ แต่แบมรู้สึกว่ามันเข้าสมองดีนะคะ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยแบมก็จะพยายามเรียนซ้ำๆให้มากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเราก็อยากเก่งเร็ว เราก็จะเรียนซ้ำๆๆมากกว่าเดิมนะคะ แบมก็เป็นกำลังใจสำหรับคนที่เรียนอยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นแค่เบื้องต้นนะคะ แบมไม่รู้ว่าแบบ I don't know ว่าแบบอนาคตจะเป็นยังไงอะเนาะทุกคนแบบ Have a bonus card และนี่คือการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ วันที่หกของแบมนั่นเองค่ะ คือวันที่สี่ ห้าอะไรอย่างเงี้ยแบมอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเนาะ ก็คือมาถ่ายวันที่หกเลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยแบมจะมาพูดด้วยนะว่าเออเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรียนยังไงดียังไงมันดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็จะจบหนึ่ง lesson พอดีนะคะ ก็คือหนึ่ง lesson เนี่ยเขาจะให้เรียนทั้งหมดหกวันเนาะ แล้วก็แบบ เรียนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย สัปดาห์นึงเราจะหยุดก็ได้หรือไม่หยุดก็ได้ แต่สำหรับแบมแบมคิดว่ามันจะยังจะไม่หยุดนะคะ โอเค เดี๋ยวแบมจะขอเรียน lesson ที่หกให้จบก่อนนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเรียนไปพร้อมๆกันเลยเนาะว่ามันดีอย่างว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าจบ lesson ที่เออถ้าจบวันที่หกแล้วเนี่ย แล้วจบ lesson ที่หนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปเรียนกันเลยทุกคน
สำหรับการเข้าเรียนของแบมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยก็คือแบมจะเซฟไว้นะคะ หรือว่าเพิ่มตัวบวกไว้ เพราะว่าเวลาเข้าเรียนเนี่ยมันก็จะง่ายนะคะ แล้วก็ตอนนี้แบมเชื่อมอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือโหลดแบบออฟไลน์ไว้แล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะก็เลยเพิ่มอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็กดเข้าไปเลยอย่างนี้ค่ะล็อกอินของแบมนะคะ ก็ไปดูกันนะแบมมีสอนวิธีการล็อกอินด้วยนะคะ นี่ก็คือ นี่ค่ะ มันจะขึ้นมาหน้าจอนี้หลังจากหนึ่งเดือนเท่านั้นออกเสียงถูกต้องตามมาตรฐานแบบอเมริกันนี่ ด้วย สาม โมดูล เริ่มจากระดับพื้นฐานถึงระดับสูง หนึ่งร้อยสาม วิดีโอแนะนำและฝึกฝนทุกวัน ออกเสียงอย่างง่ายดายด้วย สาม เคล็ดลับการฝึกฝนนี่นะคะแบมเรียนถึงนี่แล้วก็คือเราจะถึงนี่ให้ได้ค่ะทุกคน มาเริ่มกันเลยสำหรับการเรียนของแบมนะคะ ก็จะถึงนี่แล้วนี่เขาให้ดาวน์โหลดนะคะ ก็คือ lesson ที่หนึ่งนะคะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะ พอเรากดเข้าไปตรง lesson ที่หนึ่งนะคะ เราจะติ๊กไว้นี่ นะคะ ติ๊กไว้นี่ เข้าไปที่ตัวนี้แบมเข้าไปแล้วนะคะแบมก็จะติ๊กตรงนี้ไว้นะคะปึ๊บ เข้าไปที่ lesson ที่หนึ่งแล้วก็เข้าไปที่วันที่หกนี่นะคะ นี่วันที่หกนะคะ นี่เราเรียนวันที่หกการท้าทายนะคะ เข้าไป ปุ๊บโอเค นี่นะคะแบมก็จะเรียนประมาณนี้เลยนะ แต่ละอันเนี่ยคือแบมได้เปิดดูคร่าวๆแล้วนะคะ เพราะว่ามันเรียนแต่ละอันนะคะ น่าจะสองนาทีเนาะน่าจะเป็นการตอบโต้อย่างรวดเร็วนะคะ ของวันที่สาม สี่ ห้าเนาะสำหรับการตอบโต้อย่างรวดเร็วนะคะ นี่เขาจะมารวมกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ให้เรามาตอบโต้เนี่ยในการท้าทายตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวแบมขอไปเรียนก่อนนะคะ
She is happy. Felice felt glad to meet Peter. Library. They meet in the library. At the library. Peter bumped into Felice when she walking out, out of the library. It's F E L I C E. She spelled it F E L I C E. Yes, she is. Yes, Felice is on holiday. Felice felt glad to meet Peter. C E.
นี่นะคะแบมได้เรียนจบ lesson ที่หนึ่งไปแล้วนะคะจำนวน สิบสี่ คำถามเวลาทดสอบไม่จำกัดนะคะ หมายเหตุบทเรียน สี่ บทแรกจะช่วยให้คุณคุ้นเคยการประเมินนะคะ Your time แบมใช้เวลาไปทั้งหมด เก้า นาที ห้าสิบห้า นะจ๊ะ แบบ oh my god มันนานมากนะจ๊ะ แล้วนี่ you have reached สิบสามนะจ๊ะ of สิบสี่ ก็คือแบมได้ทั้งหมด สิบสาม ข้อนะคะ ไม่รู้ว่าผิดข้อไหนนะ คือแบบ oh my god it very good มากๆเลยจ้า เนี่ยมันคือการมีการทดสอบนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกัน
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะแบมจะมาพูดเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ของแบมหลังจากที่แบมเรียนจบไปเอ้ยเขาเรียกอะไรนะเรียนเสร็จไปแล้วนะคะ ประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่แบมเรียนนะคะ ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็คือจะจบ สาม อาทิตย์แล้วนะคะแบมก็จะมาอธิบายความรู้สึกนะคะ ตอนเรียนครั้งแรกเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วหลังจากที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะแบมต้องบอกก่อนเลยว่าตอนแรกๆเนี่ยคือแบมรู้สึกว่าเฮ้ย มันถามว่ามันโอเคไหมอ่ะ คือสำหรับแบมอะค่ะ คือตอนนี้แบบอัดตอนกลางคืนนะคะ ก็ต้องแบบขอเสียงเบาๆนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวรบกวนนะคะ คนอื่นเขานะคะ หน้าสดมากค่ะทุกคน อันนี้คือหน้าสดจริงๆนะ คือแบบไม่ต้องโฟกัสที่หน้านะคะ ก็คือปิดหน้าไปแล้วก็ฟังแค่เสียงก็พอ
ซึ่งหลังจากที่แบมเรียนมานะคะแบมคิดว่ามันก็โอเคพอประมาณนะ ก็คือตอนแรกนะคะที่เริ่มเรียนเนี่ย ก็มันจะเป็นช่วงที่ผ่านมาแล้วใช่ไหม สองสาม อาทิตย์ ก็คือตอนนั้นนะคะที่แบมเริ่มเรียนเนี่ยแบมรู้สึกว่า เฮ้ยถามว่ามันยากไหม คือมันเป็นอะไรที่เราเข้าใจแล้วเราแบบฟังง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบพอแบมเรียนปุ๊บแม่แบมทักเลยว่าเออแบบเนี้ยที่แม่ใช้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนกับประมาณแบบว่ามันเหมือนที่แม่ใช้ทุกวัน ซึ่งแบมคิดว่าเฮ้ยถ้าฉันเรียนแบบนี้ไปเรื่อยๆฉันอาจจะได้รู้เรื่องก็ได้นะ นะคะ อะไรแบบนี้ ทีนี้แบมก็เรียนผ่านมาเรื่อยๆ ซึ่ง แบมต้องบอกเลยค่ะทุกคน คือในนั้นน่ะเขาเขียนว่า มันเรียน สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหม แต่สำหรับการเรียนจริงๆแล้วแบมคิดว่าใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง หรือ สามสิบ นาทีเนี่ย มันไม่พอค่ะ คือจะต้องเผื่อไว้คืออย่างต่ำคือ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็อย่างมากเนี่ยก็คือ สอง ชั่วโมงเลย ก็คือช่วงแรกๆเนี่ยแบมใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง บางวันเนี่ยคือ สอง ชั่วโมงในการเรียนและการจดจำเลย เพราะแบมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันไม่ได้อะ ถ้าเราไม่เข้าใจไอ้ตรงเนี้ย มันไม่ได้จริงๆ เหมือนกับการเรียนของเขา เขาจะไม่ค่อยได้ให้เราแบบทำเหมือนกับจดจำอะไรมากมาย เขาจะให้เราแค่ทำความเข้าใจกับประโยคนั้นๆ แล้วก็รู้ว่า เออ ถ้าเป็นประโยคอย่างนี้ เขาจะบ่งบอกยังไง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้แบมสามารถเอาคำพวกนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม แบมคิดว่ามันก็ได้พอสมควร แต่เราก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ให้พูดอะไรมากขนาดนั้นนะคะ เราก็พูดแค่แบบใช้ในแบบพอสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวแบมจะอธิบายให้ฟังว่าในเนื้อหาของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะขอเปิดเผยเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาให้เปิดเผยหรือเปล่า แต่จะเปิดเผยเนาะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยเขาจะให้เราฟังง่ายๆก่อนนะคะ ก็คือแบบเป็นบทสนทนานะคะ ก็คือ เป็นช้าๆ แบบสมมติเป็นบทสนทนา Hey Peter how is going ให้เราพูดตามอย่างนี้นะคะ ซึ่งเป็นภาษาที่เราแบบค่อนข้างเข้าใจแล้วก็ฟังแล้วก็รู้เรื่องด้วยก็คือ Hey Peter how is going ซึ่งครั้งแรกที่เราเรียนเนี่ยอาทิตย์แรกเนี่ยบางคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยจะไม่รู้เรื่อง แต่สำหรับแบมเนี่ยคือแบมมีพื้นฐานมาบ้างแล้วแบมก็จะฟังแล้วก็รู้เรื่อง ซึ่งฟังช้าๆมันรู้เรื่องค่ะทุกคน แล้วพอเราฟังช้าๆปุ๊บสำหรับเทคนิคของแบมก็คือแบมจะฟังหนึ่งรอบ ฟังรอบที่สองพอให้ตัวเองคุ้นชินกับบท พอคุ้นชินกับบทปุ๊บรอบที่สามแบมจะอ่านตรงประโยคก็คือความหมายของมันแปลเป็นภาษาไทย แบมจะอ่านตรงนั้นเพื่อให้ตัวเองเข้าใจว่าเอออันนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรก็คือแบมจะไม่ดูตรงประโยคข้างบนเลยนะแบมจะดูตรงที่มันอ่านไปด้วย แล้วก็ดูเป็นภาษาไทยก็คือแบบเหมือนกับฟังอันนั้นแต่มาอ่านเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยให้เราเข้าใจอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้คือเทคนิคของแบมก็คือตอนแรกๆเนี่ยแบมก็รู้สึกว่าเออมันยากนะแบบมันจะต้องทำอะไรอีกมากมายคือแบบต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอันนี้ต้องอันนั้นอีกมากมาย ซึ่งแบมคิดว่าสำหรับคนที่เขาออกมาพูดว่าใช้เวลาในการเรียนวันละสามสิบนาทีแบมคิดว่ามันน่าจะเป็นหลังจากที่เขาเรียนผ่านไปแล้วสักประมาณห้าอาทิตย์หกอาทิตย์ ซึ่งตอนนี้แบมคิดว่าแบบเออแบมเรียนผ่านแล้วประมาณสองอาทิตย์กว่าจะเข้าจะครบสามอาทิตย์แล้วแบมรู้สึกว่าเออมันใช้เวลาเร็วนะ เพราะว่าในแต่ละวันที่แบมว่างๆเนี่ยแบมก็เปิดฟังเปิดฟังเรื่อยๆ ถามว่าเข้าใจภาษาอังกฤษที่ที่อื่นพูดไหมแบมคิดว่าแบมเข้าใจแบมเหมือนกับไม่ได้เข้าใจอะไรมากแต่แบมประมาณเหมือนกับว่าเออมันก็พอรู้เรื่องอะทุกคนมันก็พอแบบเฮ้ยอันเนี้ยมันพูดอย่างเงี้ยนะก็พอรู้เรื่องเหมือนกับพอเข้าใจประโยคของมัน ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ก็คือถ้าเรานิสัยปกติของเราก็คือเราจะแปลตรงตัว อย่างมันบอก what แล้วก็อะไรอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันแปลตรงตัวอย่างเงี้ยค่ะ มันจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องฟังไปทีละคำแล้วก็แปลแล้วก็มาประมวลผลอีก ซึ่งมันยาก ให้เราไม่ต้องทำอย่างนั้น ให้เราหยุดแล้วก็ฟังทั้งหมดทั้งประโยคของมัน แล้วก็มาแปลให้มันเป็นสิ่งที่เราเข้าใจ ซึ่งภาษาอังกฤษมันไม่จำเป็นจะต้องแปลทุกตัว มันก็จะแบบเป็นประโยคของมันแล้วพอให้เราเข้าใจแค่นั้น ซึ่งแบมคิดว่าเออมันเป็นการสอนที่ดีนะ ซึ่งถามว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม ใช้ได้ แต่เราใช้ในคลาสเรียนไม่ได้ค่ะทุกคน ก็คือแบมได้เรียนภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือซึ่งแบมสามารถใช้ได้กับภาษาอังกฤษในชีวิต แต่การใช้ภาษาอังกฤษในคลาสเรียน ซึ่งแบมคิดว่ามันทำไม่ได้ อย่างแบบมสี่ มห้า มหก อะไรเงี้ย เพราะว่าแบบเขาเรียนเขาเรียนเรียนทฤษฎีใช่ไหมแบบการเขียนการอ่านการอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะประมาณแบบว่าเออมันจะต้องเติมตรงนั้นตรงนี้ is ตรงไหนอะไรตรงนั้น คือประโยคของมันรูปโครงสร้างประโยคของมันจะต้องเป๊ะ ซึ่งแบมคิดว่าอันเนี้ยไม่เหมาะสมกับคนที่มสี่ มห้า มหก เพราะว่าบางครั้งอ่ะรูปประโยคของมันไม่เป๊ะค่ะทุกคนแบบ เออไม่ใส่ตรงนั้นก็ได้ แต่ก็มีความหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางคำมันก็มีคำกวนๆเหมือนกับคำที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางครั้งแบมคิดว่าเออมันต้องเข้าลึกอะไรมากกว่านั้นนะ เหมือนเราเรียนภาษาไทยแต่เราไม่เข้าใจภาษาไทยอะทุกคนก็คือ ซึ่งถ้าเราเรียนภาษาไทยแล้วไม่เข้าใจอะถ้าเราเรียนภาษาอังกฤษอะมันไม่เข้าใจมันก็เป็นอะไรที่ยากกว่าไง มันก็จะประมาณนี้นะคะแบมเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถพูดได้ไหมแบมคิดว่าตอนนี้เนี่ยผ่านมานานแล้วนะ แต่แบมก็ยังตอบโต้ได้ไม่เท่าไหร่ แต่มันก็มีภาษาอังกฤษที่เข้ามาในสมองของเราตลอดเวลา คือตอนแรกแบมไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมากมายไงทุกคน แบมก็ไม่ได้คาดหวังว่า เออจะต้องพูดให้เก่ง ฉันต้องพูดให้ได้อะไรเงี้ย แค่หวังว่า เออได้ใช้กับมันทุกวัน ได้พูดกับมันทุกวันอะไรแค่นี้ก็พอค่ะ ซึ่งถ้าทุกคนที่ใครยังไม่ได้ดูจุดมุ่งหมายของแบมนะคะ เขาเรียกว่าเป้าหมายใช่ไหมที่เขาให้เขียนแล้วก็ไปเปิดดูได้นะคะ ในคลิปนี้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยแบมก็จะพูดเร็วนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวจะมีอะไรจะมาต่อเติมจะมาพูดเติมนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็อย่าลืมดูคลิปกันต่อไปนะคะทุกคน
และนี่คือการเรียนอาทิตย์ที่สามของแบมนะคะ จะจบอาทิตย์ที่สามแล้วนี่ lessons three time เรื่องเวลานะคะ เดี๋ยวแบมจะมาอธิบายให้ฟังนะเรื่องเวลาเขาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มการท้าทายกันเลยค่ะ ซึ่งการท้าทายนี้จบบทเขาจะให้เราตอบคำถามที่เขาถามมาด้วยนะ โอเค นี่นะคะแบมจะเรียนคู่กับตัวนี้ไปด้วย เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบเอออ่านได้แบบใช้ชัดถ้อยชัดคำเนาะนี่นะคะ แผนปฏิบัตินะคะ โอ้ย เปิดเกินแล้วเกิน แผนเข้าไปที่วันที่สิบแปดติ้งฟังและอ่านหนึ่งถึงสองครั้งนะคะ แล้วก็มาเริ่มตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวแบมจะฟัง lesson ละสองครั้งนะคะ แล้วก็มาฝึกตอบคำถามอันนี้นะคะ โอเค ไปเริ่มกันเลยจ้ะทุกคน